การให้ทานแบบพระคุณเจ้าสิวลี พระคุณเจ้าสิวลี ย้อนไปก็เป็นชาวบ้านเหมือนเราเป็นชาวชนบท พระราชาปรารถนาจะทำบุญได้นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากับสาวก สิ่งของที่จะให้ทานมีทั้งหมดขาดอยู่อย่างเดียวคือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดิบรวงผึ้ง ได้ป่าประกาศให้ทหารยืนอยู่กับประตูเมืองทั้งสี่ คนจรไปจรมาหาซื้อก็ไม่ได้ นะวันนั้นพระคุณเจ้าสิวลีอดีตเป็นชนบทเป็นชาวบ้านเหมือนเรานี่เป็นคนใจดีสีงามกตัญญูพระคุณ จะเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนในเมือง ระหว่างทางได้เห็นรวงผึ้ง ก็ไล่แมลงผึ้งออกก็ตัดหัวตัดท้ายถือกิ่งไม้เดินไป ราชบุรุษที่เฝ้าประตูวิ่งมาขอซื้อ ปกติรวงผึ้งนั้นประมาณสิบกหาปณะ แต่วันนั้นให้ราคาขึ้นอย่างด่วนเลยขึ้นไปถึงพันกหาปณะ พระคุณเจ้าสิวลีที่เป็นอดีตนะ ไม่เห็นแก่ลาภไม่มีความโลภไทเฮ้ามันสคูปตั้งแต่ร้อยหนึ่งผมบอกเฮ้ยปกติมันสามสิบบาทนะนั่นน้ำเผึ้งห่วงหนึ่ง ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อยสี่ร้อย พระคุณเจ้าสิวลีซึ่งเป็นอดีตบุรุษชนบทคนนั้นน่ะ ก็เอะใจไทเฮ้าก็ตั้งขึ้นได้นอแปลกๆแม่ปกติก็ซื้อกันสิบบาทสิมาให้พันจะจะไหนนอนั่นแหละก็ได้ถามไป ถามราชบุรุษบอกว่า พระราชาจะทำบุญให้มาตามหารวงผึ้งดิบขาดอยู่สิ่งเดียว จึงจำเป็นต้องซื้อในราคาที่สูงจะขายก็ขายรีบให้ ถ้าอย่างนั้นนะ ไม่ขายได้ไหมแต่ขอร่วมบุญกับพระราชาจะขอทำบุญด้วย ในใจเก็ตขึ้นมาแล้วว่านี่คือโอกาสทองของเราจะได้ทำบุญใหญ่ไม่เห็นแก่ปัจจัยเล็กน้อยเห็นไหมความซื่อสัตย์ ความไม่มีการโลภและมองเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ราชบุตรก็ไปกราบพระราชายินดียิ่งยินดียิ่งให้รีบมาและแล้วชายชาวชนบทคนนั้นซึ่งเป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้าสิวลีก็ได้ไปร่วมถวายรวงผึ้งดิบกับพระราชาได้ถวายกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยมือเอง พระศาสดาได้อธิษฐานจิตถ้าพระองค์ตักแล้วรับแล้วนี่ พระคุณเจ้ารูปต่อไปนี่รับนี่ไม่ให้หมดไม่ให้พร่องให้เต็มเหมือนเดิม ดังนั้นพระสงฆ์จำนวนมากหลายร้อยรูปตักเท่าไหร่ก็ไม่หมดพระคุณเจ้าสิวลีปลื้มปีติและได้ทำการอธิษฐานจิต ด้วยผลแห่งทานนี้เอาฟังนะไม่ใช่ไหว้วอนขอพรนะ แต่เป็นการอธิษฐานบารมีในความดีที่เราทำดีแล้ว เมื่อเราทั้งหลายมาทำบุญในวันนี้หรือจะมารักษาศีลแปดตลอดกาลพรรษาเมื่อทำไปแล้วทำเสร็จแล้วสามารถอธิษฐานบารมีได้ พระคุณเจ้าสิวลีอธิษฐานยังไง จะเป็นแต่ห้าวก็จะบอกสาธุรางวัลที่หนึ่งล้านหนึ่งสิบสองล้าน ห้าสิบล้านไม่ได้นอนก็คือจะคูณไปซูเปอร์เนาะ แต่ไม่ อธิษฐานก็ได้นะเพราะพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระสงฆ์สาวกจำนวนมากแต่มันได้แค่ครั้งเดียว พระคุณเจ้าสีวลีเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ด้วยกุศลผลทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า ได้เป็นเลิศในด้านผู้มีลาภสักการะมาก เห็นไหมและเมื่ออธิษฐานจิตแล้ว ก็ทำต่อเนื่องทีนี้ถวายทานต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยปลื้มปีติเป็นคนดีสีงามทำบุญไม่ขาดทำบุญเป็นนิจ สมาธิคือตั้งมั่นในความดี เราทั้งหลายก็เหมือนกันจะไปขอพรกับพระพุทธเจ้าสีวลีแต่ไม่ทำดี นะไม่ได้ดังนั้น หลังจากที่บุรุษชนบทถวาย รวงผึ้งนั้นแล้วก็ถวายทานตลอดกาลเรื่อยมาเป็นนิจเป็นแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน เราก็เหมือนกันไม่ต้องขอรวยทำอย่างพระคุณเจ้าสิ คำอธิษฐานก็เปลี่ยนแปลงได้ บางคนก็บอกว่าคำว่าไม่มีอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า คำว่ายากจนเข็ญใจอย่าได้พบอย่าได้เจอตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปอันนี้คือการถวายทานดังนั้นวันนี้ให้ปัญญาหนึ่งข้อนะดังพระพุทธเจ้าสีวลีเมื่อถวายทานดีแล้วให้อธิษฐานด้วย ให้ข้าพเจ้าได้มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งโภคทรัพย์อริยทรัพย์ตลอดทุกภพทุกชาติจนถึงพระนิพพานว่ากันไปคำว่าไม่มีคำว่ายากจนเข็ญใจอับจนไร้ปัญญาอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าให้อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมดังนั้นการถวายทานแบบพระพุทธเจ้าสีวลีคือหนึ่ง ถวายทานด้วยความไม่โลภ แต่เราทั้งหลายเมื่อให้ทานเรามีความโลภ อยากได้ล้านนึงอยากได้สวรรค์สันนั่นสันนี่อยากได้บุญได้หลายอยากรวยรวยรวยมันเป็นความโลภไง มันปรารถนาผลมากกว่าเหตุเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่ต้องมีความโลภถ้าพระคุณเจ้าสีวลีมีความโลภขายไปตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทแล้ว หนึ่งพัน กหาปณะแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นเลิศด้วยใช่ไหม นั่นคือเห็นสั้นเห็นใกล้องค์พระคุณเจ้าสีวลีมองการไกลไม่เห็นแค่เงินทองปัจจัยแต่เห็นโอกาสที่จะได้ถวายทานกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ และก็ตั้งความปรารถนาเป็นเลิศในด้านผู้มีลาภสักการะมาก หนึ่งให้ทานด้วยความไม่โลภสอง ผู้รับทานคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือผู้มีศีล ดังนั้นเมื่อเรามีวัตถุทานแล้วก็ให้เลือกผู้ที่จะให้ทานด้วยเลือกสถานที่ด้วย นะ สถานที่ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระคุณเจ้ารูปใดหมู่คณะใดเป็นผู้มีศีลปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะกำจัดโมหะกำจัดโทสะให้เบาบางจางคลายไปให้ไปสถานที่นั้นยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นแล้วน้อมถวาย ดังนั้นวัตถุทานบริสุทธิ์ผู้ให้ทานไม่มีความโลภผู้รับทานมีศีลมีความบริสุทธิ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกและประการที่สามตั้งจิตปรารถนา อธิษฐานบารมีในขณะที่ให้ทานดีแล้ว อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมเหมือนพระพุทธเจ้าสีวลี ด้วยกุศลทานนี้ข้าพเจ้าตั้งความปรารถนาเป็นเลิศ ด้านผู้มีลาภสักการะมาก แล้วก็ทำต่อเนื่องประการที่สี่ ไม่ใช่ทำทีเดียวอธิษฐานแล้วจบนะ ทำต่อเนื่อง ทำตลอดการทำอยู่เป็นนิจ ทำเหตุดีแล้วผลจึงเกิดขึ้น ดังนั้นจึงขออนุโมทนา ด้วยพุทธบารมีแห่งองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้แสดงพระธรรมจักร ขอให้มีธรรมะไปจักไปสาร ในกายวาจาใจพุทธบริษัททั้งหลายในการดำเนินชีวิต ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสิวลี ผู้เป็นเลิศด้วยลาภสักการะมีลาภมากอุดมสมบูรณ์ทั้งทางโลกทางธรรม ขอความอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์จงเพียรเกิดแด่พุทธบริษัททั้งหลาย ทุกท่านทุกตนทุกคนตลอดกาลเป็นนิจทุกเมื่อจนถึงพระนิพพานเทอญ